สวัสดีครับช่องทีเด็ดบ้านผลบอลนะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่พลาดนะให้ทีเด็ดแบบนี้ทุกวันตามกันมาได้เมื่อวานโอ้โหให้ไว้2คู่นะสบายสบายเลย โอลิมปิกอสเจอลาซิ่งเกงอัดไป 1-0 พอดีคำนะครับบวกกันไปส่วนคู่ที่2เบซิตัสนะฮะฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีก3-1สวยๆครึ่งแรกยิง 2-0 แล้วผมคิดว่าสบายโอ้โหเมื่อวาน2คู่บวกกันทั้ง2คู่นะครับยังไงใครตามมาก็เฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้อ่ะมาไทยลีกกันหน่อยเปิดฤดูกาลแมตช์แรกนะมีปัญหาก่อนเปิดฤดูกาลเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็น่าสนใจเพราะว่าวันนี้เจได้ลงแน่นอนนะมาดูหน่อย BG ทุมไปเยือนเทโรนะฮะผลงานล่าสุดเจอกันมานะฮะ6เกมหลัง BG ชนะเกมเดียวอ่ะเทโรดีกว่าชนะ2เกมนะแล้วก็เสมอกันเยอะเลยนะครับแต่ไม่แน่นะ BG ก็ เปลี่ยนโค้ชมานะครับผลงาน10เกมหลังเทโรผลงานดีและ4เกมหลังปีที่แล้วนะครับชนะขอนแก่นชนะนครศรีมาชนะเชียงรายแล้วก็ชนะประการคอสตอมนะฮะ10เกมหลังสุดชนะ5เสมอ2แพ้ไป3บวก3เสีย3เสมอ1ล่าสุดก็ถือว่าอัตราการบวกใช้ได้นะครับ มาดู BG กันหน่อยฟอร์ม10เกมหลังล่าสุดนะชนะ5เสมอ1แพ้4ผลงานในรวมก็ยังดีอยู่นะครับชนะเยอะบวก2เกมเสมอ2เสีย2ก็50 50เว้ยมาดู BG ตัวผู้เล่นกันหน่อยนะผมเช็คคร่าวๆนะครับ BG เนี่ยโหทีมชาติไทยทั้งนั้นเลยนะธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสงกสินนะสารัชอยู่เย็นนะครับแต่ตัวไม่ธรรมดาตัวเมืองนอกนี่ไม่ธรรมดานะอีกอร์เซอร์กาเยฟเนี่ยกองหน้าชาวอุซเบกิสถานตัวนี้ไม่ธรรมดานี่แข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็มีวิกตอร์กาโดโซด้วยดูแข็งมาส่วน เทโรนะฮะขาดนะโกนะสิวินทวีชัยนะฮะมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนตัวอื่นก็มีคาเม่คาเรลลี่นะ ยังไม่สมบูรณ์ด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็มีกองหน้านะครับวูกึนยองนะชาวเกาหลีใต้ก็น่าสนใจน่าดูนะเดี๋ยวขอดูราคาน้ำคู่นี้กันหน่อย ราคาน้ำไหลขึ้นทาง BG ว่ะมาแน่เลย1.365มา ราคา มาทาง BG ว่ะจากปปกลายเป็นครึ่งลูกแล้วนะครับ 1.8 น้ำ ลบนะก็คิดว่าไม่น่าพลาดว่ะ BG มาเยือนเจอเทโรที่ไม่พร้อมนะตัวผู้เล่น BG ดีกว่าแล้วก็มี3ประสานจากเมืองทองเก่าและทีมชาติด้วยนะครับมีโอกาสเก็บชัยสูงคู่นี้เชียร์ BG ปทุมบางกอกกล๊าส FC ได้ฮะ ส่วนคู่ที่2เรามาดูนี่ดีกว่าครับนครปฐมน้องใหม่เจอการท่าเรือนะของมาดามแป้มนะ10เกมหลังเอา6เกมพอ6เกมหลังล่าสุดเคยเจอกันมาอยู่นะนครปฐมชนะ 2-1 ว่ะนะปี 2016 นะการท่าเรือมีชนะ2ชนะ3นะก็ดูผลงานแล้วการท่าเรือดีกว่านะครับมาตรฐานที่ต่างกันอ่ะตัวการท่าเรือทีมชาติไทยเยอะด้วยนะครับ มาดูฟอร์มนครปฐมล่าสุดกันหน่อย 10 เกมหลังแพ้ 2 เสมอ 2 ชนะ 6 3 เกมหลังชนะตราดชนะอุดรแล้วก็ชนะสุการซิตี้นะครับอัตราการบวกเปิดมา 5 เกมบวก 2 เสียไปเกมครึ่งแล้วก็เสมอ 1 ถือว่าอัตราการบวกดีผลงานดีนะแต่อยู่ดิวิชั่น 2 นะไทยลีก 2 นะครับ ส่วนการท่าเรือ 10 เกมหลังล่าสุดมีแพ้ลำพูนวอริเออร์นะชนะชลบุรีแล้วก็ชนะบุรีรัมย์ถือว่า 3 เกมหลังนี่สำคัญนะชนะทีมใหญ่หมดเลยนะครับ10 เกมหลังล่าสุดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 3 เกมแล้วก็อัตราการบวกดีมากนะบวกไป 5 เกมเสียแค่ 2 เกมอย่างที่เปิดราคามานะผมว่าการท่าเรือน่าเชียร์เลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นวันนี้หน่อย การท่าเรือ นครปฐมนะฮะก็ได้กฤษดาวงแก้วอันนี้กัปตันช้างศึกนะชุดฟุตซอลนะมาเล่นบอลใหญ่แล้วนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นก็ยังมี อามารีลาลีนะเซอร์จีนี่นะแนวรับอิหร่านนะแล้วก็มีอัมโบกองหน้าจากการหน้าครับน่าสนใจน่าสนใจนะครับทีมเจ้าบ้านส่วน การท่าเรือของโชติวีพรหมรัตน์เป็นกุนซือคู่นะไม่มีปัญหาเรื่องตัวเล่นบาดเจ็บนะครับก็มีสมยศเป้าสาวนะครับชาลีครับแนวรับเมืองผู้ดีแล้วมีธนบูลเกษารแล้วนะอดีตกัปตันทีมชาติไทยด้วยนะ ธนบูลนะแล้วก็มีวรชิตเพย์เมเกอร์กองหน้าก็เป็นแฮมิลตันบาลอสคาเดลี่นะฮะแล้วก็บดินทร์ผาลานี่นักเตะทีมชาติไทยนะตัวนี้ก็ดีนะครับเลี้ยงบอลเก่งจี้ตัวเก่งนะตัดมายิงนะครับโอ้โหผมว่าการท่าเรือในตัวไม่ธรรมดาน่าเชียร์นะ มาดูราคาคู่นี้กันหน่อย การท่าเรือ ต่อครึ่งควบลูกนะ ราคาน้ำของการท่าเรือโอ้โหครึ่งควบลูกนะผมว่าคู่นี้เชียร์การท่าเรือดีกว่านะครับตัวผู้เล่นค่อนข้าง ดีกว่านะมีตัวตั้งแต่ทีมชาติไทยด้วยและตัวเมืองนอกนี่ไม่ธรรมดานะครับมีโอกาสเก็บชัยสูงผลงานดีแล้วก็อัตราบวกพิลาถือว่าดีนะครับเกมแมตช์แรกจัดการท่าเรือได้เลยทีเด็ด2คู่วันนี้ชอบตามกันมาได้นะฟุตบอลไทยลีกนะ BG ปทุมไปเยือนนะฮะเจ้าบ้าน ผมมองว่า BG สวยและเทโรไม่พร้อมนะครับมีโอกาส จัดเทโรคาบ้านสูงเชียร์ BG ปทุมนะครับส่วนคู่ที่2นะการท่าเรือนะไปเยือนนครปฐมนะครับน้องใหม่ผมมองว่าตัวผู้เล่นการท่าเรือดีกว่านะตัวทีมชาติตัวเมืองนอกดีกว่าแล้วก็ผลงานช่วงหลังก็ถือว่าดีด้วยนะฮะมาตรฐานทีมดีจัดการท่าเรือทีมเยือนได้เลยชอบเหมือนกันก็จิ้มกันได้นะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยเมื่อวานก็บวกกัน2คู่วันนี้ผมว่าคิดว่าไม่พลาดนะครับภาพรวมอัตราการบวกสูงมากจัดกันได้ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยสวัสดีครับ